ดูที่เขาเก็บความเย็นไว้ได้เท่าไหร่ นะทุกคนลองดูห้าองศากว่าเป็นไงว้าบมาแบบนี้เนี่ยลองดูดิเนี่ยไอ้แท่งแบบนี้มันออกมาไหมเฮ้ยมันไม่ออกมาเพราะอะไรเขามีระบบแม่เหล็กมาให้อยู่ตรงตูดนี่ไง และตอนนี้อุณหภูมิน้ำทั้งสามแก้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศา น้ำแข็ง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะใส่แก้วสีแดงลงไป ส่วนแก้วสีเหลืองเนี่ยเฟรดนะใช้แท่งความเย็นเนี่ย สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เท่ากันใส่ลงไป ส่วนในแก้วใบนี้นะผมจะใส่ไว้ในช่องฟิตเนี่ยเอาไว้แบบนี้ เดี๋ยวจับเวลา สาม นาทีมาดูกันซิว่าอันไหนเย็นกว่ากัน ครบ สาม นาที เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอุณหภูมิเลยว่าเป็นยังไง สาม นาทีเนี่ยก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะ ส่วนแก้วสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมสิบสาม สิบสี่ องศา เฮ้ยความเย็นอันนี้ใช้ได้เลย เอามาดูแก้วที่เป็นน้ำแข็งนะ มาดูความเย็นที่เขาทำได้นะ เฮ้ยพอๆกันเลยอะถ้าเป็นน้ำแข็งนะความเย็นก็ดีแต่มันละลายไง แต่ถ้าเป็นแท่งความเย็นแบบนี้เป็นไง ทั้งเย็นทั้งไม่ละลายรสชาติยังดีเหมือนเดิมด้วย ยี่ห้อเฟดเนี่ยเป็นแก้วที่สามารถเก็บความเย็นได้ สิบสอง ชั่วโมง เก็บความร้อนได้ ห้า ชั่วโมงนะ แต่ถ้าคุณมีไอ้แท่งตัวเนี้ยสามารถเก็บได้มากกว่าแก้วทั่วๆไปนะ สองถึงสาม เท่าเลยเป็นไง แล้วผมจัดมานะ อีกแท่งสำรองแบบนี้นะ แคมปิ้งท่องเที่ยวเข้าไร่เข้าสวนนะ ทีนี้เย็นตั้งแต่เช้าเย็นๆนะสบายๆ จัดได้เลยตะกร้าซ้ายมือเย็นแน่นอน